น่าเสียดายจังเลยครับวันนี้อย่างที่เห็นนะครับ เราไม่เห็นทะเลหมอก ครับนี่ที่ผมจะไปออกกำลังกาย แต่พอดีเนี่ย เหลือบไปเห็นบนภูเขามีเมฆเยอะ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าดอยสุเทพตอนนี้หมอกมันจะมาหรือยังผมว่าน่าจะมาแล้วแน่ๆเลย ครั้งก่อนที่ไปเราพลาดมากไม่มี วันนี้เนี่ยไปดูกันมันต้องมีสิวะ ผมว่าเรามีสิทธิ์เห็นแล้วล่ะครับนี่ตอนนี้เราอยู่ที่ตีนดอยแล้วนะลองหันดูทางนู้นสิครับ แทบไม่เห็นยอดภูเขาเลย ไปดูกันดีกว่า เลยดอยสุเทพมาแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักมาก ก็ไม่หนักหรอกก็ปล่อยๆแหละแต่เราจะไปดูข้างบนเนี่ยถ้าฝนตกหนักแบบถ้าฝนตกปล่อยๆแบบนี้ผมว่ามันน่าจะสวยมากเลยนะ ถึงแล้วนะครับจุดชมวิวทิวทัศน์ดอยปุย หนาวมากเปียกทั้งตัวเลยตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงไป อย่างที่เห็นเนอะ มีหมอกเต็มไปหมดเลยแต่ไม่ได้เห็นเมืองเลยอะ แต่เย็นมากๆเลยตอนนี้เย็นมากเลยครับผมคนเริ่มมากันละ บรรยากาศที่นี่ใช้ได้เลยครับ เย็นมาก นี่ประมาณกี่โมงเนี่ย 4 โมงเย็นของตอนนี้นะ ตอนนี้แค่4 โมงเย็นเอง แต่โคตรหนาวเลยตอนนี้ เป็นยังไงบ้างครับ กับดอยปุยและดอยสุเทพ ข้างบนนี่หนาวมากๆเลยครับผม มือผมนี่ชาไปหมดเลยเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีความรู้สึกเลยครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผม ขอบคุณมากครับ